นี่ครับพี่น้องตรงหน้านี้ก็เป็นหนุ่มตี๋สาวหมวยแต่งชุดนักเรียนไทยครับ แล้วก็มาเช็คอินครับป้ายกรุงเทพแบงคอกครับโอ้โห วันนี้ เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับ เยอะจริงๆร้อนแรงสุดๆนะครับ ป้ายกรุงเทพแบงคอก โอ้โหเป็นหนุ่มตี๋สาวหมวยครับมาเช็คอินที่หน้าห้าง MBK หน้าห้างสยาม Discovery Skywalk วันสยามนะครับ โอ้โหวันนี้คึกคักสุดๆวันนี้ นี่ครับพี่น้องวันนี้เต็มคาราเบลนะครับวันนี้เยอะจริงๆวันนี้ โอ้โหแต่เบื้องแล้วก็มีทั้งคนไทยทั้งนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับก็ปะปนกันนะครับ ในช่วงค่ำยามแลงเนาะพี่น้อง ขอกราบทักทายสบายดีเด้อสวัสดีนะครับ FC เด้อเดี๋ยวคลิปนี้บ่าวนัทก็จะขอพาทุกคนมาเที่ยวมาชมตรงนี้นะครับ มาที่เดิมก็ห้ามเบื่อเด้อ <laughs> โอ้ยเนาะงามเด้งามเด้ วิวก็สวย คนก็สวยครับ โอ้โหวันนี้เยอะจริงๆครับพี่น้องนี่ครับยางเต็มครับ ป้ายกรุงเทพแบงคอกครับ ในช่วงปลายเดือน พฤษภาคม 2568 ครับ นักท่องเที่ยวล้วนๆวันนี้ แต่ถ้าเป็นคนไทยก็จะเดินไปเดินมาครับนี่ตรงหน้าก็เป็นสาวหมวยแต่งชุดนักเรียนไทย ชุดไทยก็คือซอฟต์พาวเวอร์เนาะ และก็ยังมี ชุดนักเรียนครับเป็นซอฟต์พาวเวอร์ครับโอ้โหสุขใจสุขใจวันนี้ ตรงหน้านี้ เป็นนักท่องเที่ยวล้วนๆนะครับทุกคนนี่ครับตรงหน้านี้ครับโอ้โหนี่ครับ วันนี้เอาแบบแจมๆไปเลยเนาะถ่ายทำแบบ 4K ครับวันนี้ ร้อนแรงสุดๆ โอ้โห ไม่อยากเชื่อในสายตาครับ เดือนนี้ก็เป็นเดือน Pride Month เนาะ Pride Month Pride Love ครับ คนก็หลั่งไหลมาเที่ยวเมืองไทยครับ และพรุ่งนี้ก็จะมีการแห่พาเหรดนะครับพาเหรด บางกอก Pride Festival ปี 2025 นะครับ โอ้โหนี่ครับด้านนี้ก็เป็นฝรั่งฝรั่งเพิ่นกลับมาถ่ายรูปมาถ่ายคลิป โอ้ยดาวพี่น้อง <laughs> หมอนัทมีความสุขจริงๆนะครับด้านนี้ก็สาวหมวยครับนี่โอ้ยหนอตอนนี้สาวหมวยกลับมาแล้วนะครับทุกคนสาวจีนกลับมาอีกแล้วเช่นเคยนะครับกลับมาเที่ยวเมืองไทยเช่นเคยครับนี่ครับส่วนมากก็จะมากันเองนะครับถ้าเป็นหนุ่มสาวจากเมืองจีนก็จะมากันเองครับแต่ถ้าเป็นกรุ๊ปทัวร์ก็จะไม่ค่อยมีครับ กรุ๊ปทัวร์ไม่ค่อยมีแต่คนจีนก็มาเที่ยว เมืองไทยตามปกตินะครับ ซึ่งสัปดาห์ก่อนก็ มีคนจีนมาเที่ยวเมืองไทยเนาะ 61,000 กว่าคนนะครับ หน้าฝนก็ยังมาเที่ยวเนาะยังมาเที่ยวเมืองไทยเช่นเดิมครับ นี่ครับพี่น้องท้องฟ้ามืดครึ้มนะครับวันนี้นะครับท้องฟ้ามืดครึ้มอย่าเด้ออย่าเด้อ หวังว่าฝนจะไม่ตกนะครับ <laughs> ตอนถ่ายคลิปนี่ก็ตื่นเต้นครับพี่น้อง ตอนพูดก็ลิ้นพันเนาะมันดีเจอครับ <laughs> โอ้ยเนาะเห็นภาพแบบนี้ก็สุขใจนะครับนี่ครับหนุ่มตีสาวหมวยกลับมาแล้วคนถ่ายคลิปก็มีแรงครับ <laughs> โอ้โหในช่วงค่ำยามแลงครับ ด้านเทิงก็เป็น BTS ครับ การไปกันมาง่ายเนาะ คนก็ต้องหลั่งไหลมาเช็คอินตรงนี้นะครับเพราะว่าการเดินทางง่ายครับเมืองไทยนะครับ ก็มีข่าวดีเนาะ นิวยอร์กโพสต์เพิ่นก็รายงานเพิ่นกาประกาศว่ากรุงเทพมหานคร เป็นเมืองที่ดีที่สุดคว้าอันดับหนึ่งนะครับ ประจำปี 2025 ในด้านเหมาะแก่การมาทำงานทางไกลเนื่องจากว่าเน็ตไวเนาะเน็ตไว ไลฟ์สไตล์ย่อมเยาเมืองน่าอยู่วัดวาอารามสวยงามนะครับ นี่คือเรื่องจริงนะครับไม่ใช่ fake news นะครับ ถ้าใครไม่เชื่อก็ขอให้ไปอ่านที่เพจของไวทีวีนะครับ โอ้โหเยอะจริงๆ มาปุ๊บก็ถ่ายรูปปั๊บครับพี่น้องนี่ครับทั้งสาวฝรั่งทั้งสาวมุสลิมสาวจีนครับโอ้โห สวยสวย แต่ช่วงนี้เป็นหน้าฝนครับก็เอาแน่เอานอนไม่ได้ครับ ท้องฟ้าก็มืดครึ้มนะครับ นี่ครับพี่น้อง ด้านพูนเป็นนุ่มตีเป็นสาวมวยนะครับโอ้โห แต่ป้ายกทมอันนี้มาบังครับนี่ครับ นี่ครับพี่น้องป้ายด้านนี้มาบังครับ มาบังมุมถ่ายรูปนะครับ ก็ขอฝากท่านผู้ว่านะครับ ขอความกรุณาย้ายป้ายด้านซ้ายมือนี้ออกไปด้านอื่นนะครับ มันบังครับแล้วก็ทำให้พื้นที่คับแคบครับ โอ้โห ตอนนี้ลมเย็นจอยๆลมเย็นบ่อยๆครับคิดว่าน่าจะไม่เกินอีกครึ่งชั่วโมงตกอย่างแน่นอนครับ ท้องฟ้ามืดครึ้มนะครับพี่น้องนี่ครับ โอ้โหสุขใจสุขใจครับเป็นบ่าวฝรั่งนะครับโอ้ยเนาะ <laughs> Welcome to Thailand นะครับ Welcome to Bangkok Pride Festival 2025 นะครับ นี่ครับพี่น้อง ป้ายนี้มันบังนะครับ ด้วยความเคารพท่านผู้ว่านะครับย้ายออกเถอะครับนี่ครับ มันบังมุมถ่ายรูปนะครับ ก็ทำให้พื้นที่คับแคบนะครับ โอ้โหตอนนี้ ฝนมาแล้วครับลมเย็นใจๆ <laughs> โอ้ยนอสั่งเลยพี่น้องนะครับ ตอนนี้หนุ่มตีสาวหมวยก็กำลังถ่ายรูปฝนก็กำลังจะมานะครับ โอ้โห ฝนมาแล้วครับทุกคนคลิปนี้ก็อาจจะไม่ยาวนะครับ <laughs> มาถ่ายทำคลิป วันท้องฟ้ามืดครึ้มครับ โอ้โหสุขใจสุขใจนะครับพี่น้อง หนุ่มตีสาวหมวยกลับมาแล้วเช่นเคยครับ มาปุ๊บก็ถ่ายรูปปั๊บครับนี่ครับ ตรงหน้านี้ไม่ใช่คนไทยนะครับตรงหน้านี้ นักท่องเที่ยวล้วนๆครับโอ้โห ถ้าฝนไม่ตกจะดีมากครับ นี่พี่น้อง <laughs> ฝนตกนี่ครับ ฝนตกก็ต้องรีบถ่ายรูปรีบถ่ายคลิปแล้วก็รีบเข้าห้างนะครับ ขอบคุณนะครับที่มาเที่ยวเมืองไทยครับเสีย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  <laughs> โอ้ยน่าสุขใจสุขใจวันนี้ คึกคักสุดๆวันนี้ หลั่งไหลเข้าไปที่ห้างสยามดิสคัฟเวอรี่ครับบางคนก็จะย้างไปต่อทางห้างสยามพารากอนครับ โอ้โห ฝนมาแล้วครับทุกคนฝนมาแล้วครับ นี่ครับที่เห็นนี้ไม่ใช่คนไทยนะครับหน้าตาเหมือนคนไทยแต่ก็ไม่ใช่นะครับ โอ้ยหนอสั่งเด้นาฝนครับ สงสารนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเนาะอุตส่าห์มาไกลมาถ่ายรูปแล้วก็มาเจอฝนตกนะครับ วันนี้เต็มเต็มวันนี้ ท้องฟ้ามืดครึ้มครับ โอ้ย สุขเจอสุขเจอวันนี้ <laughs> ภาพบรรยากาศที่คุ้นเคยกลับมาอีกแล้วนะครับทุกคนหนุ่มตีสาวหมวยครับโอ้ยดอ <laughs> หวังว่า FC คงจะมีความสุขเหมือนคนถ่ายคลิปนะครับ <laughs> สุกหรือไม่สุกก็ฟังเสียงบรรยายได้นะครับ <laughs> มาคลิปก่อนเสียงอ่อยๆเนาะ FC ก็แซวครับ <laughs> คลิปก่อนเสียงอ่อยๆ <laughs> เพราะว่าหนุ่มตีสาวหมวยไม่ค่อยมีครับแต่มาวันนี้เต็มๆครับโอ้โห ขอขอบคุณจากใจนะครับที่มาเที่ยวเมืองไทยคือเก่าครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้บอนัสจะพาทุกคนมาเที่ยวงานพายนะครับ หวังว่าพรุ่งนี้ฝนคงไม่ตกนะครับบางกอกพาย Festival 2025 2568นะครับหวังว่าฝนจะไม่ตกเด้อพรุ่งนี้ โอ้โห ไปวันนี้เข้าไปทางด้านหน้าห้าง MBK ครับแล้วค่อยกลับมาใหม่เนาะ นี่ครับ ก็มี FC บางคนเพิ่นก็เข้ามาแซวนะเพิ่นว่าเบานะพื้นที่แค่นี้สามารถถ่ายทำคลิปได้เป็นคลิป <laughs> พื้นที่ก็ไปกว้างขวางถ่ายทำคลิปได้เป็น10 กว่านาทีครับ <laughs> นี่ครับด้านนี้ก็เป็นทางเข้าห้าง MBK หรือว่ามาบุญคลองนะครับ MBK ก็คือมาบุญคลองนะครับนี่ครับพี่น้อง โอ้โห สุขใจสุขใจวันนี้นี่ครับ นักท่องเที่ยวล้วนๆ ถ้าเอาป้ายแท่งสีเงินมาวางไว้ด้านนี้จะแจ่มมากนะครับเพราะว่าด้านนี้ ตัวหนังสืออยู่สูงนะครับถ้ามุมนี้ครับพี่น้องนะครับถ้ามุมนี้วางป้ายกทม จะแจ่มมากนะครับ ก็ต้องขอฝากท่านผู้ว่าเด้อถ้าเข้ามาชมคลิปนี้ก็ขอฝากด้วยนะครับ ขอความกรุณาย้าย แท่งตัวอักษรกทมสีเงิน มาไว้ฝั่งตรงข้ามด้านป้ายสีเขียวนะครับเพราะว่ามันบังมุมถ่ายรูปของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับ มาถ่ายรูปก็ต้องเบียดเสียดกันนะครับเพราะว่าพื้นที่คับแคบครับ พื้นที่ตรงหน้านี้คับแคบมากครับพี่น้องนี่ครับ ถ้าคนมาเยอะแทบจะยืนถ่ายรูปไม่ได้นะครับ โอ้โห สุดยอดจริงๆนี่พี่น้องครับ หนุ่มตีสาวหมวยกลับมาแล้วครับโอ้ยเนาะ <laughs> สุขใจจริงๆสุขใจจริงๆ โอ้โห ภาพที่คุ้นเคยของเรากลับมาเช่นเดิมนะครับ ด้านพุ้นเพิ่นกะเตรียมงานเนาะเตรียมงานพายครับตอนนี้ก็มีเป็นแบบสีๆนะครับ ติดป้ายแบบสีๆนะครับ Right to Love นี่ ด้านหน้านี้ก็สาวหมวยสามสาวโอ้โห สุดยอดจริงๆวันนี้ ถ้าฝนไม่ตกเนาะ รับรองว่าวันนี้เต็มคาราเบลอย่างแน่นอนนะครับ นี่ครับพี่น้องนี่ครับด้านนี้ครับป้ายคำว่ากทมนะครับมันบังมุมถ่ายรูปครับ นี่ครับถ้าย้ายไปไว้ตรงข้ามจะดีมากครับ ก็เลยทำให้พื้นที่ตรงนี้ครับแคบครับนี่ครับ พื้นที่คับแคบถ่ายรูปก็เบียดเสียดกันนะครับ โอ้โหวันนี้บ่าวนัทช่างมีความสุขซะเหลือเกิน <laughs> แค่มุมเดียวก็ ใช้เวลามาเกือบ10 นาทีเนาะ <laughs> โอ้ยเนาะสุขใจสุขใจวันนี้ ตอนนี้ฝนเริ่มลงเม็ดแล้วครับทุกคนฝนตกเปาะๆแปะๆแล้วเด้อ ตอนนี้ฝนตกเปาะแปะ ตกเปาะๆแปะๆแล้ว โอเคนะครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับถ้าใครว่างก็ต้องขอเชิญมาเช็คอินกับป้ายกรุงเทพแบงคอกครับ ตรงนี้ร้อนแรงสุดๆนะครับถ้าใครมากรุงเทพมหานครก็ต้องมาตรงนี้นะครับ นี่ครับพี่น้อง นุ่มตีสาวมวยทั้งนั้นนะครับ โอ้โหนี่ครับ สุขใจสุขใจวันนี้ก็คือวันที่31พฤษภาคม2568นะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเกือบ18 นาฬิกาครับ เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับ โอ้โห ไม่อยากจากไปเลยพี่น้องเอ้ยอยากอยู่นานๆครับ <laughs> โอเคนะครับเจอกันคลิปหน้าเด้อสำบายดีเด้อสวัสดีนะครับบ๊ายบาย